พ่อพันธุ์จริงๆครับใส่ถุงเลย โอ้โห ใหญ่มากครับทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัดหรือว่าเซียนเอ็ดนั่นเองนะครับนั้นๆสำหรับคลิปนี้บังเอียดจะพาน้องๆไปจับปลากัดแหล่งใหม่ เป็นแหล่งเด็ดปีที่แล้วที่บังเอียดขายได้เยอะมากนะครับทุกคนเพราะบังเอียดหล่อมากสวยทุย แหล่งนี้บอกเลยว่า สุดยอดมากปลาสวยมากทุกคนมันเป็นปลากัดดั้งเดิมนะครับปลากัดสวยมากสวยบอกไม่มีคำบรรยายนะครับผมสีม่วงสีเขียวสีขวาเขียวปืดดำปืดฉะนั้นถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งกระดิ่งและตามมารับชมแต่ก่อนอื่นบังเอียดจะขอตัวไปรับบังหมัดก่อน นี่ก็คือรถบังเอียดเองนะครับผมบังเอียดหล่อมากับน้องๆเดี๋ยวเราไปรับบังหมัดกันก่อน โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้บังเอียดก็ไปแวะรับบังหมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งบังหมัดไม่อยู่บ้าน ฉะนั้นบังเอียดต้องฉายเดี่ยว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับที่หมายบังเอียดจะจับนั้นเป็นยังไง และจะได้ปลากัดสวยงามแค่ไหน ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วก็มารับชมมันเลยนะครับ FC สวย โอเคครับน้อนๆตอนนี้บังเอียดก็ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายนี้ก็คือเป็นหมายแหล่งปีที่แล้วที่บังเอียดมาจับนะบอกเลยว่าปลานี่เขียวมรกตสวยมากนะครับเดี๋ยวบังเอียดให้ดูหมายก่อนนะ FC มีหัวด้วยนะครับ นี่ หมายนี้บอกเลยว่า สวยมากนะครับทุกคนเด็ดแน่นอน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย บอกแล้วบังหมัดไม่มากับบังเอียดบอกเลยว่าเสียใจ ไปชมกันเลยดีกว่าทุกคนอย่ารอช้าไป บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เงียบไม่แน่ใจว่ามันจะมีเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะทุกคน แต่ยังไงเราก็ต้องใส่น้ำไปก่อน เผื่อว่ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่มีนะทุกคน แต่บังเอียดคิดว่าน่าจะมีนะ บังเอียดก็ได้เห็น ฟองแล้วนะทุกคน บังเอียดก็ได้เห็นฟองแล้ว บังเอียดขอใส่น้ำก่อน โอเคบังเอียดก็ใส่เยอะหน่อยนะเพราะว่าบังเอียดกะว่าเอาทีเดียว300ตัวในวันนี้ FC ไป FC เราลุยกันเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะทุกคน เราต้องบิดมินลาให้เรียบร้อยนะครับ จะมีหรือเปล่านะครับ มันเห็นวอดนะเมื่อกี้นะ ยังมีเป็นลูกมันนะครับทุกคน มันมีเป็นลูกมันนะครับ แล้วเผื่อจะบังเอียดจะเจอบอลด่างไหมนี่ทุกคน นั่นไงทุกคน มีลูกมันจริงด้วย แต่พ่อมันไม่รู้อยู่ไหนนะ โอเคยังเป็นลูกมันอยู่นะทุกคน ไม่รู้จะหลาวไหมนะทุกคนวันนี้ ไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน โอ้โหทุกคน เอียดพัดวังแล้ว ได้ลูกมันนะครับตัวเล็กๆแต่ก็ มีลุ้นอยู่ ที่จริงนะมันน่าจะมีนะ ทุกคน โอเคนะครับยังไม่เจอนะครับ ยังไม่มีใครมานะครับปีนี้ เงียบเป็นคนแรกนะครับ บุกเบิกนะครับทุกคน แต่ก็ลุ้นกันแหละ ว่าจะได้หรือเปล่านะ ยังไม่เจอนะครับ เจอแต่ลูกมันนะครับ โอ้โหมีแต่ควกเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน เริ่มนะครับเริ่มออกอาการแล้วนะครับ มันจะเสียวๆอยู่นะครับว่าจะไม่ได้อะไรแบบนี้ มีลูกมันนะครับตัวเล็กๆเรียบร้อยนะครับ ยังเป็นลูกอยู่นะครับ ขอเจอพ่อสัก50 ตัวได้ไหมครับ ไม่อยากเจอลูกครับ แต่เจอวอดแล้วครับจังหวะนี้ เจอวอดแล้ว แต่เจอวอดแล้วไม่เจอปลานะทุกคน เห็นก็ว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าเจอวอดแล้วเมื่อกี้ ไม่เจอครับเจอแต่พวก อ๋อเจอแล้วครับทุกคนหนึ่งตัว นี่ครับทุกคนสวยมาก หนึ่งตัวนะครับตัวแรกของเราในวันนี้เดี๋ยวมันจะใส่ให้ดูนะครับ มันยังไม่โตนะครับแต่ว่า นี่ครับทุกคนสวยมากนะ นี่ สวยมากนะครับทุกคน สวยสมบูรณ์นะครับ ไม่หลาวแล้วครับทุกคนไม่หลาวแล้ว วันนี้เรามาเราไม่หลาวแล้วนะทุกคน ถ้าหลาวนี่ขาดทุนนะครับใส่น้ำมันมาไกลมาก ไม่เจอนะครับ เพราะว่าบางเหตุมาไกลมากนะครับทุกคน มาเป็น100 กิโลนะครับขับรถมาเป็น100 กิโลครับไกลมาก ก็ยังเจอแม่ควกๆอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวมันมีอยู่ที่มันเป็น แอ่งเป็นแอ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวางร่องนี้ด้วย ร่องนี้มันยังไม่ได้ลองนะ เราไปทีละร่องนะครับทุกคน นี่ก็เห็นวอร์ดนะครับเมื่อกี้นะ ได้เห็นวอร์ดนะครับ ไม่เจอนะครับ มีลูกมันเยอะแยะเลยครับทุกคน หรือว่ามันยังไม่โตนะมันก็ไม่แน่ใจ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าได้มาหนึ่งตัวแล้ว แต่มันก็สวยมากเลยนะครับน้ำมันลึก ลึกไปสักหน่อยนะครับ แต่บางทีก็ต้อง พยายามสักหน่อยนะครับทุกคน หรือว่าพยายามมากนะครับไม่พยายามหน่อย นะครับต้องพยายามมากครับ ไม่ใช่พยายามหน่อย ได้มาแล้วครับลูกมัน ใช่ครับลูกมันตัวเมียนะครับ ได้แล้วทุกคนโอ้โห ทุกคนดูครับความสวยของมัน นี่ทุกคนเขียวปืด นี่ทุกคนนี่พี่บอกแล้วเห็นไหม เงียบบอกแล้วว่าสวยมากทุกคน นี่ เขียวปืดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเงียบจะได้ตรงให้ดู ด้วยความสวยของมันนะ เขียวมากนะครับทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคนสวยไหม นี่ทุกคน สวยมากปีนี้ นี่ครับรุ่นแรกนะครับ สวยนะครับ ไปต่อนะครับน่าจะได้อยู่นะครับ เห็นไปเจอฟองนะเมื่อกี้ แล้วก็ได้นะครับ เห็นว่าเห็นน่าจะเจอบอลด่างนะครับทุกคน พอเจอลูกมันนะครับ ถ้ามีวอร์ดนี่มันเห็นว่า เจอตัวแน่นอนนะครับทุกคน นี่ทุกคน แมงมุม เริ่มทำการแล้วทุกคน แมงมุมเริ่มทำการแล้ว โอ้โหบังเอียด ไม่รู้จะมาจากปลาหรือมาหาบอลด่างนะครับพอเห็นบอลแล้วไม่ค่อยได้นะทุกคน มัน ด้วย ไม่ว่าจะด้วยอะไรนะครับแต่ว่า <laughs> เงี้ยก็ดูไปหมดนะครับ ลูกมันเยอะแยะเลยทุกคน นี่ครับนี่ครับ อายุยังไม่ถึงนะครับนี่สวยมากแต่ว่า ทุกคนดูลูกมันนะครับ นี่ครับรออีกสักนิดนะครับโตสวยแน่นอน ไปต่อครับมาต่อเรื่อยๆครับ แต่ว่ามัน เห็นว่ามันลึกไปนะครับทุกคน น้ำโอ้โห น้ำมันลึกไป เห็นไหม ก็เจอลูกมัน ไม่เจอนะครับทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆน่าจะเจอบอลด่างนะ มันจะปลากัดนะมันเงียน ไม่ใช่หมาบอล มันจะปลากัดนะ ไม่รู้เลยนะถ้าเจอบอลก็ มีเอากลับไปบ้างนะทุกคน แต่ว่าก็ น่าจะมีลุ้นอยู่นะทุกคน บอลก็น่าจะมีลุ้นอยู่ เพราะว่า มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเจอนะ โอ้โห ตัวผู้นะครับแต่ว่าอายุยังน้อย ตอนนี้มันเห็นได้มา2ตัวอยู่นะ สวยมากนะครับทุกคน ที่ได้นี่คือมันมีโหวตทั้งนั้นเลยนะครับ เราเห็นต้องดูโหวตนะครับทุกคนแต่ว่า มันก็ดูยากสักนิดนึง มันเอียด มาเร็วไปหรือว่ามาช้าไปไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปลามีแน่นอนนะครับ มีเยอะมีน้อยก็อยู่ตาม ที่ว่า ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เจอครับมีแต่ดุกดิกนะครับ น้ำใสมากครับสวย ตอนนี้ได้มาแค่2ตัว ลุ้นนะครับลุ้น หาวอดนะครับ หาวอด ถ้าเจอวอดนี่เจอตัวแน่นอนนะครับ แต่ว่าน้ำมัน ลดไปบ้างแล้วนะครับ ใช่ ลดไปใช้ได้เลยนะครับทุกคน เราเล่นทีละร่องนะครับ ก็น่าจะมีลุ้นอยู่นะครับแถวนี้ มันไม่รกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะทุกคน และตรงนี้ก็มีโหวตนะครับมีโหวตหนึ่ง เราก็ ไม่แน่ใจ ว่าจะได้ปลาไหมนะ ไม่ได้นะมันไปแล้วนะ มันไวมากทุกคน มันไวมากจริงๆ มันไวมากครับ นี่ครับได้ลูกมันมา เห็นว่ามันน่าจะมีอยู่ในนี้นะ ในนี้ทุกคน น่าจะมีบ้างนะก็ ไม่เจอนะครับ หานเข้าเลยครับ เหมือนจะหานเข้าแล้วทุกคน คือได้แค่2ตัวนี่งานเข้าแน่นอนครับ ใส่น้ำมัน200นะ มาช้อนได้2ตัวแบบนี้ไม่คุ้มนะ แต่ก็พยายามต่อไปนะครับบางเอียด ไม่เจอก็พยายามต่อไปนะครับ อาจจะเจอทีหลังก็ได้นะครับ วันนี้บางเอียดก็ได้มาเจอกับ กรงขังอะไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะครับ มาเจอกรงขังนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นจระเข้ นะครับ เป็นที่ดักจระเข้แน่นอนนะครับ ไปกันต่อดีกว่านะครับ โหดหนักนะครับทุกคน โหดจริงๆ โอ้โหหายากเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้สักตัวนี้ ปีนี้นี่ ร้องได้เลยนะครับ คือไม่ค่อยเจอโหวตนะไม่ค่อยมีโหวตให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันลึกด้วยไม่มีใครมาจับนะครับ เนี่ยเดินแค่ริมสองฝั่งนะครับตอนนี้ ยังไม่ไปร่องใหม่นะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มีแต่ลูกกุ๊กๆนะครับแล้วบางเอียดก็เจอตัว เมียมันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ใช่ครับตัวเมียมันนะครับหนึ่งตัว อายุยังน้อยนะครับ ตัวเมียอายุยังน้อยไม่เอานะครับปล่อยมันไป นะครับ ช้อนต่อครับทุกคน เจออีกแล้วนะครับลูกมัน ตอนนี้เยอะมาก นะครับ ในตอนนี้มึงก็ได้มาพบกับ ดงพญาจงอางนะครับ เผื่อว่าเจอด่างสักต้นนะครับ โอ้โหนะครับ พญาจงอางหรือว่าอะไรครับเขาเรียกนี้ มันสุดยอดมากเลยครับทุกคนดู มันเยอะมากครับทุกคน แล้วมันก็สวยด้วยนะครับ อย่างเงี้ยขอตำรวจก่อนนะเผื่อเจอด่างนะครับ ถ้าเจอด่างแล้วนี่แบบ ร้องเลยครับ นี่อาจจะเป็นกล้วยครับ มาช้อนปลาแต่ว่ามาดู มังเอียด ครับ ไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามันจะด่างนะครับ ดูก่อนนะดู สวยมากครับกอใหญ่นะครับ ลูกมันเต็มเลยครับ มีกล้วยด้วย แบบนี้ก็เรียกว่าด่างไหมไม่แน่ใจครับแต่ว่าต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก อ๋อมีบอลด้วยนะครับไป ช้อนปลาดีกว่า เราไม่ได้มาดูว่าไม่ใช่จงอางอยู่นะครับ น้องๆ ไม่เจอนะครับโอ้โห สงสัยน่าจะแย่แล้วนะครับ มาไกลซะด้วยนะครับ ไม่เจอด้วยครับ ไม่เจอครับ เจอแต่ลูกมันนะครับ ลูกมัน นะครับ โอ้โหมี กังวลเล็กน้อยครับ มีกังวลนะครับ กังวลเล็กน้อยนะครับ ใช่ครับ กวกเยอะมากครับ ลำบากแล้วมึงเห็น ปัญหาใหญ่แล้วทีนี้ <laughs> ไม่มีใครมาด้วยครับทีนี้ หรือว่าที่เขาไม่มาเพราะไม่มีปลานะครับบางเอียดก็ไม่แน่ใจ นะครับโอ้โหบางเอียดเจอครับ เจอครับบางเอียด มั่นใจว่าปลาจะอยู่ในนี้ครับ น้องๆ โอ้จริงครับ ตัวใหญ่เลยครับทุกคน พ่อพันธุ์เลยครับตัวนี้ โอ้โห โอ้โหปลากัดยักษ์ชัดครับทุกคน ดู ทุกคน พ่อพันธุ์นะครับโอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากครับทุกคนตัวนี้ นี่ทุกคน พ่อพันธุ์จริงๆครับใส่ถุงเลย โอ้โห ใหญ่มากครับทุกคน ใหญ่มากเท่าปลากัดยักษ์เลยนะครับ ใหญ่มากสวยด้วยครับตัวนี้ ได้มา3ตัวครับไม่รู้คุ้มไหมครับ แต่ก็พยายามหาไปเรื่อยๆนะครับ มันกำลัง สงสัยมันกำลังจะให้กำเนิดลูกอยู่นะ เราต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เจอครับในขวดนี้ มีอะไรหรือเปล่า ครับไม่มีครับ ขวดมันปิดอยู่ครับทุกคน ได้พ่อพันธุ์มาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเอาขวดมาวางนี่เห็นว่าน่าจะได้เยอะนะครับทุกคน ไม่เจอนะครับทุกคน ก็เจอลูกมัน นะครับ ในนั้นน่าจะมีนะทุกคน ลองดูไหมไม่เอานะครับ มันอยู่กลางวังเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่เจอนะครับ เจอลูกมันครับสวยนะ ไปต่อนะครับทุกคน ไปต่อ ได้ลูกมันนะครับ โอ้โห มันเงียบนะครับ เงียบพบกับปัญหาแล้วครับตอนนี้ ปัญหานี้ก็คือแบบ มันรกนะครับ แล้วก็ โอ้ลำบากมากครับ กว่าจะได้ตัวทุกคนดูเองครับ โอ้โหบังเอียดตกแล้วทุกคน ตกว่าง ไม่เจอนะครับ เจอลูกมันเยอะแยะเลยนะครับ ยังไม่โต นะครับ ลูกมันนะครับ ไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับ ก็ไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับ ก็อาจจะเสียใจเล็กน้อย แต่ก็ โอ้โห ตรงนี้มีโหวตนะครับ น่าจะมีให้ลุ้นนะครับ นั่นไงครับ นั่นไงครับเปิดดูครับ เปิดดูครับมีหรือเปล่าครับ ไม่มีครับ สวยเลย เจอโหวตครับ แต่ว่าเอาไม่ได้นะครับ โหเสียดายมากนะครับ นะครับตรงนี้ครับมาดูกัน ว่าปลามันจะวิ่งเร็วมากวิ่งไวมาก เงียบช้าเกินนะครับ บางทีก็เอาไม่ถึง มันลึกด้วยครับทุกคน โอ้โหเริ่ม ออกอาการแล้วครับจังหวะนี้ ออกอาการหอบแล้วครับทุกคน หอบนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักทีหนึ่ง เผื่อว่าจะได้สักจึ๊กนะครับผม ได้ครับลูกมันเต็มเลย โอเคไม่เป็นไร นี่ด่างหรือเปล่า ทุกคน ด่างไหม ด่าง เรียบร้อย ละเอียด มาหาป้าแต่ว่าได้บนด่าง สวย <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ตามตัวแต่ว่าได้พ่อพันธุ์มันมานะครับทุกคน อย่างเงี้ยให้ดูนะครับพ่อพันธุ์มัน ดับพ่อพันธุ์เลยปลากัดยักษ์เลยครับ โตมากครับทุกคนโตมาก โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับและอย่าลืมไปติดตามดูร่องที่2นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ